ความคืบหน้าเรื่องการตามล่าตัวเสี่ยแป้งนาโนดหน่อยนะครับ คือณตอนนี้เจ้าหน้าที่ลงไปในพื้นที่เยอะมากเทือกเขาบรรทัดในการตามล่าตัวนะครับ
ค่ะ ใช่
ปรากฏว่าณตอนนี้ยังหาเสี่ยแป้งไม่เจอนะครับ แต่ก็มีเบาะแสสำคัญเห็นบอกว่าณตอนนี้เจ้าหน้าที่ไปตรึงกำลังอยู่ที่น้ำตกลานหม่อมจุ้ย
อืม อาค่ะ
นะครับในพื้นที่ตะโหมดจังหวัดพัทลุง เพราะว่าไปเจอรอยเท้าครับ
ค่ะ
รอยเท้าที่คาดว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของเสี่ยแป้ง
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับปฏิบัติการไล่ล่าเสี่ยแป้งนาโนดนะครับที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาล จนตอนนี้เนี่ยยังตามหาตัวไม่เจอ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เนี่ยครับมาระดมกำลังอยู่ที่แถวแถวเทือกเขาบรรทัดนะครับนับจากวันที่มีการปะทะกันจนถึงวันนี้เข้าสู่วันที่เจ็ดที่เจ้าหน้าที่ยังคงต้องตรึงกำลังติดตามล่าตัวเสี่ยแป้งอยู่ ขณะที่จุดปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่ที่ลาน้ำตกลานหม่อมจุ้ยนะครับพื้นที่ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงจุดนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรึงกำลังคอยลาดตระเวนอยู่รอบน้ำตกนะครับแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะมีการสนับสนุนเรื่องของเสบียงเพื่อลำเลียงขึ้นไปให้กับทางเจ้าหน้าที่ที่ปักหลักอยู่ด้านบนของเทือกเขาบรรทัดทางฝั่งซีกตะวันออกของพัทลุงนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับหนึ่งในชุดสกัดกั้นปลายทางคือชุดอัศวินและฉลามทองจากนราธิวาสและปัตตานีนะครับโดยชุดนี้เนี่ยขึ้นไปอยู่ด้านบนเทือกเขาบรรทัดแล้วก็มีการวางกำลังเรียงหน้ากระดานเดินลาดตระเวนกดดันค้นหาไล่ลงมาจากเทือกเขามาจนถึงที่เชิงเขาตรงจุดน้ำตกลานหม่อมจุ้ยนะครับซึ่งก็จะมีชุดปฏิบัติการวางกำลังเตรียมพร้อมถ้าหากว่าเสี่ยแป้งถอยร่นลงมาถึงจุดนี้ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเสี่ยแป้งจะใช้เส้นทางนี้เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่พบรอยเท้าห่างจากจุดที่ปะทะสองกิโลเมตรเดินมุ่งหน้ามาทางน้ำตกลานหม่อมจุ้ยแห่งนี้นะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นรอยเท้าของเสี่ยแป้ง ทีมข่าวลองถามเจ้าหน้าที่ถึงความเป็นไปได้นะครับที่เสี่ยแป้งจะเดินมาถึงจุดนี้หรือไม่เพราะเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดโดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนนะครับได้มีการสำรวจแล้วก็ล็อกจุดวางกำลังที่คาดว่าเสี่ยแป้งจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนีไว้แล้วลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ
ระหว่างที่เราเดินลาดตระเวนเราได้มองตลอดทางเลยว่าเอ้ยจุดนี้ข้ามได้ข้ามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะล็อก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 ดังไว้เพื่อที่จะ แบบเขาเรียกไงเหมือนกับเป็นจุดที่เฝ้าสังเกตว่าเออมีโอกาสนะมีโอกาสที่ผู้ต้องหาจะเข้ามาแล้วก็ทางข้างบนเนี่ยถ้าเหมือนเหมือนถ้าเราเดินไปสักระยะหนึ่งมันจะไม่มีทางเดินนะเราจะต้องแบบให้นายพรานเป็นคนนำทางไปจนเราไปถึงที่ที่ที่ตั้งปัจจุบันนะครับผมแล้วเหนือที่ตั้งปัจจุบันมันจะเป็นเส้นทางเดินด้วยเส้นทางที่เขาใช้ในการเดินทำมาหากินในป่าอะไรเงี้ยก็คือคาดว่าถ้าเกิด ไอตัวผู้ต้องหาเนี่ยข้ามเข้ามาก็อาจจะใช้เส้นทางนี้ในการที่จะหลบหนี
เจ้าหน้าที่ชุดนี้เนี่ยขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัดมาแล้ว สาม วันนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเสบียงหมดก็เลยต้องลงมาเอาทั้งเสบียงและสิ่งของจำเป็นกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง อุปสรรคในการเดินเท้าช่วงนี้คุณผู้ชม ฝนตก
อืม
ฝนตกต่อเนื่องเลย การเดินเท้าก็ค่อนข้างลำบาก
ครับ
เพราะว่าพื้นลื่นมากนะคะ ระยะเวลาในการเดินห่างจากจุดน้ำตกหม่อมจุ้ยไปประมาณ สอง กิโลเมตร คือแค่ สอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
อืมซึ่งคุณอุษานักข่าวของเราก็บอกว่ากลางคืนมันหนาวมากนะพี่กรณ์ในจุดเนี้ยตอนนี้เจ้าหน้าที่หลายคนก็เริ่มป่วยกันแล้วนะครับนอกจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ยังเจออุปสรรคในการทำงานก็คือเรื่องของสภาพป่าที่เป็นทางสูงชันนะครับฝนตกตลอดเวลาตั้งแต่ช่วงเย็นถึงช่วงค่ำก็จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับเจ้าหน้าที่ต้องตากฝนทนหนาวกันอย่างที่บอกไปว่าบางคนเริ่มมีอาการป่วยกันแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย